สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ นี่ยายวันก็จะมาถ่ายการทำน้ำยากะทิปลาใต้เนาะ เน้นเน้นเนื้อปลาใช่ไหมคุณฟาร่า
จ้ะจ้ะ
อืมอันนี้เป็นน้ำพริกของของใต้เหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้อันนี้กะปิ
อืม
กะปิก็ต้องเป็นอย่างดีของใต้นะคะ
อือหือ
แล้วก็เครื่องแกงก็ต้องเป็นของใต้แท้
มีอะไรมั่งเนี่ย ใส่อะไรมั่ง
ก็กระเทียม หัวหอม
อือหือ
พริกขี้หนู
อือ
อ่า พริกไทย
อือหือ
แล้วก็กะปิ
อือหืออันนี้คือเราเราทำเสร็จแล้วนะ เอฟ ซีเนาะ
จ้ะ
ก็จะมีกะทิ
จ้ะ
นี่คืออย่างเนาะใบมะกรูดเหรอ
จ้ะใบมะกรูด
อืม อันนี้ก็เครื่องปรุงเนาะ
ใบมะกรูดหั่นฝอยกะทิจ้ะ
เดี๋ยวเรามาดูคุณ
ก็ปลาทู
คุณคุณอะไรเนาะ
ปลาร้า
คุณฟาร่าทำนะคะเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ก่อนอื่นเราก็เอา หม้อตั้งไฟ
อืม หม้อตั้งไฟก่อน อ่า มาดูกัน
ใส่เครื่องแกงใส่กะปิลงไป
อืม ใส่พริกแกง
จากพริกแกงแล้วก็จะ
พริกแกงใต้แล้วก็ใส่กะปิแล้วน้ำกำลังเดือดเลย
ใส่กะปิลงไป ค่ะ
อันนี้คนใต้แท้ๆเลยเด้อมาทำ
ใช่
คน นคร นคร เด็กนคร
แล้วก็ใส่ปลาทูลงไปปลาทูที่เราแกะแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ปลาทูนี้นึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ นึ่งแล้วแต่ว่า
ปลาทูนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไป
เราต้องการมันเป็นชิ้น เราเลยไม่เอา
ใช่แล้วก็เลยไม่ไม่ตำลงไป
เออเราก็ไม่ตำ
จะใครจะตำก็ได้แต่ว่าอันนี้เราอยากให้มันเป็นชิ้น
อือฮึ อันนี้คือน้ำยา กะทิใต้
ๆใช่
ไม่แปลกใจทำไมไม่เอาหัวกะทิเคี่ยว
ไม่เคี่ยวค่ะไม่เคี่ยวเพราะว่าเคี่ยวแล้วมันจะเป็นเป็นมัน
เหรอ เหรอ
จ้ะ เราจะไม่เอาเป็นมัน
เออ อ๋อ ถ้าทำอย่างนี้ก็เหมือนอีสานเนาะ ทำกะทิไอ้น้ำยาป่านะ
เหรอ
เออ เขาไม่ใส่กะทิอ่ะ
ไม่เดี๋ยวใส่กะทิค่ะใส่กะทิแต่ว่าเราจะใส่ตอนหลัง
ใส่ไหม อืม นี่รอให้น้ำเดือด อุ้ยหอมมากเลยสีหอมกะปิ หอมกะปิ
ใช่ค่ะแล้วก็ ถ้าใครอยากแบบว่า อยากรสเข้มๆก็ใส่กะทิเยอะหน่อย
อือฮึ
แล้วแต่น้ำเนาะถ้าถ้าน้ำเยอะก็ใส่กะทิเยอะ
อือฮึ
อืมเราก็ใส่ไปเลยแต่เราไม่เคี่ยวกะทิไงคะ
อืม
เนี่ยค่ะ
ถ้าเคี่ยวมันจะออกมัน
ใช่มันจะเป็นมัน
คือกะทิมันแตกมันเนาะ
ใช่
เห็นไหมเห็นไหมอยากกินเด้อกะทิแตกมันน่ะ
<laughs>
อย่าร้อย
คือแบบทำง่ายๆอ่ะทำสำหรับคนที่แบบ ทำกับข้าวไม่เป็นอ่ะแต่อันเนี้ยคือง่ายมากอ่ะ
ก็ง่ายเหมือนกันทุกอย่างแหละถ้าเราเข้าใจทำ
ใช่
ถ้าคนว่าทำไม่เป็นมันก็ไม่เป็นอยู่นั่นแหละ
รอให้
รอให้มันเดือด
ให้กะปิมันนี่แล้วก็ใส่รสดีลงไปหน่อยนึง
อันนี้เป็นรสดีนะคะ
ใส่รสดี
ต้องใส่อีหยังอีก
แล้วก็ใส่น้ำปลา
อืมแต่ถ้าเป็นคนอีสานเราใส่ปลาล่าปลาล่า คนใต้ไม่กินปลาร้า เนาะ
ก็รสชาติก็เอาตามที่ตัวเองชอบเนาะ
อืมปรุงตามตัวเองชอบ
ใส่ลงไปหน่อยนึงไม่ต้องไม่ต้องกะ
เออเนาะแต่ถ้าเป็นยายทำยายจะใส่เกลือ
ใช่ค่ะ ก็ใส่น้ำปลาหน่อยแล้วก็ใส่เกลือหน่อยจะได้กลมกล่อมแล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อย
อืม อืม
แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรคือง่ายๆใช่แค่นั้นเองจบ
ฉะนั้นลองให้เดือดก็เอาใบมะกรูดใส่ จบ อืม เดี๋ยวมาดูกันเด้อ อืมอันนี้เสร็จแล้วนะคะรอให้เดือดเดือดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็รับประทานได้
ใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะ
หอม อืมหอมเลย
ใบมะกรูดหั่นฝอย
อ่าใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยด้วยเออ
อืมมันก็จะหอม
ถ้าเป็นทางทางทางอีสานอะไรเขาก็จะใส่กระชายเนาะ
อืมอันนี้เราใส่นี่ค่ะเนื้อปลาเน้น
นี่ โอ้โหอร่อยเลย ชิ้นเป็นชิ้นเลย เอฟซีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ๆน้ำลายไหลแล้วค่ะ
นะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะก็เป็นขนมจีนเป็นจับเป็นจับเส้นเล็กเลย อันนี้ก็เป็นผักข้างเคียงเนาะโอ้ยแซ่บหลายเด้อ จะหอมหอม
โน่นดแซ่บหลายร้อยจังวู
ลอยจังวู้
เออ
<laughs> เนาะเออลอยจังวู้อันนี้เป็นเนื้อปลาปลาทูนะ
เออ
ก็จะเน้นเป็นชิ้นเนาะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดหั่นฝอยนะแล้วก็ หอมกะปิ เอฟ ซี หอมหอมหอมมากนะ โอ้โหสุดยอด
ร้อยจังวูร้อยจังวู
รอยจังรูนะอันนี้ก็ คนใต้คนนครศรีธรรมราชนะคะทำวันนี้เรามากินขนมจีนใต้กันนะคะเนาะ ดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะถ้าอีสานก็จะมีกระชายเนาะแต่อันนี้ก็ก็ไม่มีนะ โอเคนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ยายวันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ